สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว AutovisionMag ทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้แตงโมชวนทุกคนมาอยู่ในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 46 นั่นเองค่ะ ซึ่งเรามากันในบูธของ Changan ค่ะ พื้นที่ภายในบูธของ Changan เนี่ยเขารวบรวมค่ะ ค่ายรถยนต์ถึง 2 แบรนด์ด้วยกันนะคะ มาไว้ในบูธนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอวตาร Premium Car นะคะ ที่หลายท่านสามารถเข้ามาชมกันได้เพราะว่ามีการเปิดตัวกันไปเรียบร้อยแล้ว รวมไปถึงอีกหนึ่งแบรนด์ทางด้านข้างของแตงโมตรงนี้เชแดม deepal นั่นเองนะคะ มาดูกันว่าอีกหนึ่งรุ่นที่จะทำการเปิดตัวในงานของเราจะเป็นรุ่นไหนและมีความน่าสนใจ พร้อมกับข้อเสนอพิเศษและแคมเปญอะไรบ้าง ไปฟังจากผู้บริหารของชางดีพอลกันเลยค่ะ
本次这个我们长安汽车实际上是携带旗下我们整个 deepal 生产品牌、阿维塔品牌一起啊，我们所有的产品都全线参展。同时呢，我想本次最大这个亮点呢，我想我们的全新的一个车型 deepal S05 啊，这个我认为这是最大的亮点。我们这次带来了增程皮卡啊，也是有 RA 版本。哦，这次这个就是我们叫 Buy deepal Get deepal 啊，这么一个概念，就是这次我们特别准备了我们 deepal 旗下的 S07 啊等等，作为我们这次车展我们幸运抽奖这么一个礼物。只要你在车展期间啊下定买我们 deepal 旗下的所有的产品，要上市的 deepal S05 等等啊，你都可以，只要你预定了、登记了，在后续约定好的时间，我们进行了交付，你都有幸啊能够参与抽奖，并且也有幸运能抽取我们的 deepal 旗下的 S07 这边作为一个奖品啊。
แนะนำตัวเองก่อนค่ะ
อ่า
ชื่อพี่อะไรคะ
สวัสดีครับผมทับนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นตัว deepal E07 ความนุ่มนวลอันนี้ได้มาเต็มร้อย
นี่เลย
แบตเตอรี่ก็วิ่งได้ 590
โอ้ ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง
ถูกต้องครับได้เยอะ
แล้วฟังก์ชันการใช้งานภายในระบบ Entertainment ต่างๆ
ก็คือมี Gravity Seat ที่แบบว่าแบบชูโรงของเขาเลยก็คือนั่งสบายครับ แล้วก็เบาะเก้าอี้ปรับเอนได้
นี
อันนี้ก็คือตัวชูโรงเลยทีเดียว
่ ใช่เลยค่ะ ซึ่งถ้าหากใครสนใจก็แวะมาดูคันนี้กันได้นะคะ E07 ค่ะ และเราว้ามาอีกหนึ่งจุดภายในบูธของ Changan นะคะ กับแบรนด์อวตารนั่นเองค่ะ ซึ่งหลายคนน่าจะอยากทราบกันว่ารถคันทางด้านหลังของแตงโมเนี่ยมันเป็นรุ่นไหนมีความน่าสนใจอย่างไร และทำไมมันถึงมีสีใหม่ขึ้นมา เดี๋ยวรอบนี้มาสอบถามผู้รู้กันดีกว่านะคะ ด้านนี้เลยแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมแบงค์ครับ
คุณแปงวันนี้อยากให้แนะนำคันนี้นิดนึงค่ะ อันนี้เป็นรุ่นไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ คันนี้นะครับจะเป็น Avatr 11 นะครับ จะเป็นรุ่น Long Range นะครับ เป็นสีพิเศษ Liquid Caramel ครับผม
อันนี้คือสีใหม่ล่าสุดที่เปิดตัวที่นี่เลยในงาน motor show 2025 ขับได้ไกลเท่าไหร่คะ
ใช่ครับผม ตัวนี้วิ่งได้ไกลถึง 680 นะครับ มาตรฐาน NEDC ครับ
ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง
ใช่ครับผม
แล้วถ้าหากว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นราคาต่างกันมากไหมคะ
ครับ ราคาจะต่างกัน 200,000 นะครับ จะเป็นรุ่น Standard ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2.099 ล้านครับ
ใครอยากจะมาสัมผัสคันจริงๆแบบใกล้ชิดแนะนำให้เข้ามาที่บูธฉางอันมาชมอวตารกันได้เลยค่ะ
ครับ
โฉมจริงๆนะคะของ deepal S05 BSUV Plus เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแน่นอนว่าเขามีให้เลือกกันถึง 2 รูปแบบด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็น BEV นะคะหรือว่ารถพลังงานไฟฟ้า 100% ที่การชาร์จ 1 ครั้งสามารถวิ่งได้ไกลถึง 470 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC ค่ะรวมไปถึงอีกหนึ่งรูปแบบก็คือ REEV ค่ะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นรูปแบบใหม่ล่าสุดที่เพิ่งมีการเปิดตัวกันในประเทศไทยของเรานะคะซึ่งทาง deepal เขาการันตีกันเลยว่าถ้าหากแบบเติมน้ำมันเต็มถังแล้วก็ชาร์จแบตเต็มเนี่ยแน่นอนว่าคันนี้ค่ะสามารถวิ่งได้ไกลเกิน 1,000 กิโลเมตรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่อยากชมคันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพามาชมในเรื่องของความสวยงามกันบ้างนี่ออกแบบตามสไตล์แบบยุโรปแบบนี้สวยดูดีแล้วก็ดูพรีเมียมสุดๆตามสไตล์ของ deepal อยู่แล้วมีการใส่ใจรายละเอียดด้วยสไตล์ของญี่ปุ่นเพิ่มเติมเข้ามาหน้าจอกลางของเขาค่ะจะเป็นรูปแบบของ Sunscreen Power ด้วยก็คือแบบถ้าเกิดเราหันหน้ามาปุ๊บเขาก็จะหันหน้าจอเข้ามาหาเราแบบรับกับเราแบบนี้แล้วก็สั่งการด้วยเสียงคุยกับเราเป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะทุกคน deepal S05 มาพร้อมข้อเสนอพิเศษกับแพ็กเกจ Premium Care ประกอบไปด้วยฟรีประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบ 1 ปี ประเภทรถยนต์ส่วนบุคคลค่ะรวมไปถึงฟรี home charger พร้อมบริการติดตั้งกันด้วยและฟรีสายชาร์จเคลื่อนที่และสายต่อพ่วงอุปกรณ์ไฟฟ้า V2L ค่ะรวมไปถึงรับประกันตัวรถถึง 5 ปีหรือ 120,000 กิโลเมตรแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนกันยกเว้นเพียงแค่ชิ้นส่วนพิเศษหรือว่าวัสดุสิ้นเปลืองหรือชิ้นส่วนที่สึกหรอและรับประกันแบตเตอรี่ยาวนานถึง 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตรแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนและยังมีฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนตลอด 24 ชั่วโมงนานถึง 8 ปีและฟรีการบำรุงรักษาปีที่ 1 จำนวน 1 ครั้งกันด้วยว้าวแคมเปญเขาปังข้อเสนอเขาพิเศษขนาดนี้จะไม่จองกันได้ยังไงถูกต้องไหมคะแวะมาชมกันจริงกันภายในงาน motor show ที่บูธของ deepal ได้หรือว่าฉางอันนั่นเองค่ะซึ่งในงาน motor show 2025 รอบนี้ค่ะ ฉางอันเขาเปิดประกาศราคาเริ่มต้นของ deepal S05 นะคะเริ่มต้น 799,000 บาทค่ะ deepal S05 ในรุ่นของ REEV ค่ะถ้าเป็น REEV Max นะคะ 999,000 บาทค่ะ REEV Plus ค่ะราคา 849,000 บาทค่ะ และมาดูกันที่รถพลังงานไฟฟ้ากันบ้าง deepal S05 BEV ค่ะ ในรุ่น Max นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 899,000 บาท รุ่น Plus ค่ะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 849,000 บาท และรุ่น Light ค่ะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 799,000 บาท และนี่คือบรรยากาศทั้งหมดภายในบูธของ Changan นั่นเองค่ะ ชมกันแบบจุใจเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากใครสนใจค่ะ อยากมาชมคันจริงภายในบูธ Changan รีบตามแตงโมเข้ามาภายในงาน motor show 2025 ได้จนถึงวันที่ 6 เมษายนนี้ที่อาคาร Challenger ฮ1-3 เลยนะคะ ตามมากันเยอะๆนะจ๊ะ